Deal or No Deal เอาหรือไม่เอานะฮะ
อ่า
นี่นะครับกลับมาออกอากาศอีกครั้งในปี
นะ
2025 ครับ หลังจากหายไป 11 ปี ซึ่งได้เริ่มออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับผมทางช่องทีวี4นะครับผม TV4 นะฮะ
ครับ
ผลิตโดย Banijay Nordic Meter นะฮะ แล้วก็ Jarosky นะครับผมนะ และมี
อ่า
ริคาร์ดซูแบร์นะฮะ ชูแบร์ นะพิธีกรจาก Who Want to be a Millionaire นะครับผมหรือเกมเศรษฐีเวอร์ชันสวีเดน เป็นผู้ดำเนินรายการออกอากาศทุกวันศุกร์และเสาร์ในช่วงเวลา prime time นะฮะ เป็นเวลา 5 สัปดาห์ในฤดูใบไม้ผลิและอีก 5 สัปดาห์ในฤดูใบไม้ร่วงครับนะ
อ่ะ
โดยรายการ Deal or No Deal ครับ เวอร์ชันสวีเดนเนี่ย เริ่มออกอากาศครั้งแรกในปี 2006 เนาะทางช่อง
อืม
TV4 นะ โดยใช้ชื่อว่า New Order Deal หรือบางครั้งก็เรียกว่ากันว่า New Order Deal Med Lotto Daringen นะฮะ นะ รูปแบบรายการนะครับ เป็นไปตามต้นฉบับจากเนเธอร์แลนด์เลยนะฮะที่มีผู้แข่งขันเลือกกล่องหรือถุงนะฮะ
มีถุงด้วย
นะในเวอร์ชันสวีเดนจะเป็นถุง
มี
20 ใบนะครับผมนะ
มีด้วยเหรอ
ซึ่งแต่ละใบครับมีจำนวนเงินรางวัลต่างกัน
อืม
และต้องตัดสินใจว่าจะรับข้อเสนอจาก banker หรือเล่นต่อเพื่อลุ้นรางวัลใหญ่นะฮะ ในปี 2002 ครับ รายการย้ายออกอากาศทางช่องคู่แข่งครับ TV3 นะ ปี 2013 ครับ รายการกลับมาที่ TV4 นะอีกครั้งและออกอากาศต่ออีก
อ่ะ
2 ซีซั่น แล้วก็รายการนี้ถูกยกเลิกไปในปี 2014 นะครับผมเนื่องจากความนิยมลดลงนะฮะ ก่อนที่จะกลับมาอย่างทุกวันนี้ครับ
อ่ะ อ่ะคุณพี่ออยฮะ
อืม
อ่ะตัวรายการนี้มันพิเศษกว่าเวอร์ชันอื่นยังไงบ้าง
อ่าหมายถึงว่ายุคนี้ใช่ไหม
อ่ะเอายุคนี้ก่อนแล้วกันอ่ะ
อ่ะเอายุคนี้ก่อนเลยนะความพิเศษของยุคนี้ก็คือตอนเนี้ยฉากมันเริ่มที่จะเป็น multiculture มากขึ้นนะฮะเห็นว่านะฮะ
อ่า
UK กลับมานะฮะหลายประเทศนะฮะที่เอา Deal No Deal กลับมาก็เอาเวอร์ชัน UK มาเป็นฉาก reference ไม่เลย
เออดีเหมือนกัน
นะฮะ
<laughs> นะ
นะฮะแต่ความฮากว่านั้นนะฮะก็คือเห็นที่ปุ่มเขียวๆกับแดงๆไหมฮะ
เออปุ่มเขียวปุ่มแดงอะไรอ่ะ
นั่นคือปุ่มกดเอาหรือไม่เอาข้อเสนอ
โอ้โห เออดู
นี่ปุ่มใหญ่สะใจ
กูเห็นโต้งๆเลยเนาะ
คุณใหญ่สะใจ
นี่เต็มนี่ปุ่มนี่เต็มมือเลยนะ
มีปุ่มให้เต็มมือนะฮะแล้วให้รู้ไปเลยไง
ปัง
คุณจะได้ไม่ต้องมีข้อครหาว่ากดลั่น
อ่า เอออันนี้ดี เมกามีปุ่มเดียว เมกาปุ่มเดียว
ได้
ออสซี่ไม่มีปุ่มแค่ทำสัญลักษณ์ก็พอไม่เอา เออแต่เนี่ย
จะบอกว่าเอาหรือไม่เอาก็พอ
ใช่แต่เนี่ยมีปุ่มใหญ่ๆบิ๊กเบิ้มปึ้ง
ปึ้ง
วัก นะฮะ
นะครับอ่ะ
นี่คือถ้าเกิดว่านี่คือมีปุ่มใหญ่ให้เบิ่มเทิมขนาดนี้แล้วถ้าคุณท่านยังจะกดผิดกันอีกนะอันนี้ก็คือโอ้
สะใจ
กินหญ้าหวานนะครับ
นะฮะ
ครับ
ได้
<laughs> อ๋อโทษนะ
<chuckles>
อันนั้นมันเป็นเรื่อง
อ๋ออ๋ออยู่เอาอยู่นู่นเหรอโทษทีโทษทีเอ้า
อันนั้นต้อง
<unintelligible>
ไปของเป็นเรื่องไม่ใช่ที่นี่
เอาเหรอฮะ แหมมาติด
จะ
เอ้าแต่ถ้าเมื่อก่อนล่ะ
บ้าหรือไงนะซึ่ง
เออ
Deal No Deal สวีเดนนะฮะเวอร์ชันนี้นะฮะ2024-2025 นี้นะฮะก็นะฮะสปอนเซอร์นะฮะก็ยังคงหนีไม่พ้น Postcode Lottery ของทางสวีเดนนะฮะเช่นเดียวกับยุคของปี 2013-2014 นะก็ Postcode Lottery สวีเดนเหมือนกัน นะฮะ
อ่าครับผมแหมแต่ก็ยังให้เหมือนเดิมแจกตังค์เหมือนเดิมนะฮะงวดนี้ก็เป็นหนึ่งล้านโคนเนาะ
ยัง ก็เป็น1 ล้านโครนนะฮะเหมือนเดิมนะฮะ
ครับ หนึ่งหนึ่งล้านโคนแต่เมื่อก่อนนี่ผมก็เห็นว่าเขาเปลี่ยนฉากหลากหลายเหมือนกันนะ <laughs> เออ
หลากหลายหลากหลาย
อ่ะยังไงบ้างอ่ะมีทั้งนี่เมกาก่อนมันมีทั้งเมกาก่อนก็มีเออ
มันมีทั้งยุคอเมริกาสไตล์ฮาวี
อ่า
แล้วจากนั้นก็มียุคของเยอรมันที่เป็นไม่ใช่เยอรมันทุยไม่ใช่ไอ้นี่เนเธอร์แลนด์
เออ อ่า
ของ มิลเลียนฮัน
อ่า
มิลเลียนฮันของลินดาเดมอล
อ่า
อืม
ตอนนี้มันมา UK แล้วนะฮะ
เออเปลี่ยนไปเรื่อยเหมือนกันเนาะ <laughs> แต่ละยุคแต่ละสมัย
นะฮะ อย่าว่ากันอย่างนี้เลยฮะหลาย Deal No Deal ในหลายหลายประเทศในแถบยุโรปเองนะก็เปลี่ยนฉากบ่อยๆเหมือนกันนะฮะ
อ่า นะ
ก็หนีไม่พ้นนะฮะอีกหนึ่งประเทศที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะฮะประเทศกรีซนะฮะ
ครับ
ตอนแรกกูมาเป็นนะฮะฝรั่งเศสยุคอาเธอร์นะฮะยุค
อ่า
ครับ
TF1 ถัดมากูมาเป็นยุคของนะฮะ D8 นะฮะ
อืม
ต่อมากูมาเปลี่ยนพอ UK มาปุ๊บกูเอาของ UK มาด้วยนะฮะ
อืม
เป็น
นะ
UK ของปกติเป็น UK ของสไตล์สตีเฟนนะฮะ
อืม
แหมเห็นแล้วดีเลยหยิบมาบ้าง <laughs> เออ
นะเห็นอันไหนดีนะฮะมีหยิบมาบ้างเลยนะฮะ
นะ
และแน่นอนครับว่าที่
อืม
UK ไม่มีแต่ที่กรีซมี
นั่นก็คือ
กล่อง22
ว้ายกล่อง23อยู่ในนั้นด้วยอ้า
มันมาด้วยคราวนี้มันไม่ได้มากล่องเดียว
แล้วมากี่กล่อง
5กล่อง
โอ้โหมาเป็นบือเอ๊ะนี่เลือกเลยเหรอว่าจะเอาอะไรอ่ะเออ
กู
ไม่ได้แบบกำหนดให้นะว่าเอาอันไหนเงี้ย
ใช่
เออเฟย์ดี
อยากได้ผลลัพธ์แบบไหนแล้วแต่ท่าน
อันเนี้ยโทษใครไม่ได้แล้วคุณเลือกเอง นะครับ ใช่คุณเลือกเองจริงๆขอเลือกทุนคำถามไปเลย <laughs> เอาไม่ใช่เหรอโทษที
เดี๋ยวเราต้องมาตีกัน
อ้าว นั่นแหละนั่นคือ Deal No Deal เป็นสิ่งที่อย่างน้อยว่าที่เมืองนอกเขาก็ยังมี Deal or No Deal เวอร์ชันแบบอะไรแบบเนี้ย นะ
มันก็จะมี Deal Deal ที่เวอร์ชันดีบางทีก็ Deal No Deal ที่เป็นเวอร์ชันผีๆเป็นแบบนี้ก็มีเหมือนกัน
นะ คิดถึงอ่ะประเทศไทยเมื่อไหร่จะเอากลับมาทำมีใครเอากลับมาบ้างไหม <laughs>
ยาก
เนาะ
ยาก
เนี่ย
ยากมาก
ก็คือก่อนมีไอ้เนี่ยต้องมีไอ้ธรรมดาก่อนนะคุณถึงจะเข้าใจ <laughs>
ถูกยากมากยากมากแบบยากมากๆเลยอ่ะ
ต้องมีคนทุนหนา
มันต้องเป็นพวกบริษัทพวกทุนหนา
ต้องมีคนทุนหนา
ที่มีเม็ดถุงเม็ดถังแบบทุนหนาหนามากๆแล้วมันต้องแบบ
จบ
ชนิดที่เรียกว่า กูยอมเอาเงินตรงเนี้ยมาทิ้งเงินเพื่อมา entertain คนดูอ่ะ
นะหรืออยากจะคืนกำไรอะไรว่าไป
แล้ว มันต้องทิ้งแบบแล้วมันต้องทิ้งแบบไม่เสียดายด้วยนะ
หรืออยากจะบอกว่าคืนกำไรให้กับคนดูเลยว่ากันไปบอกไว้เถอะ
อะไรประมาณนี้นะฮะแต่พูดตามตรงด้วยสภาพเศรษฐกิจแบบนี้
นะ อืม
นะ
ใครจะทำ
ยากมาก ใครจะทำเพราะว่าแค่นี้นะฮะ หลายบริษัทนะฮะแทบจะทำรายงบรายรับรายจ่ายประจำปีนี่ก็แทบจะไส้แตกกันแล้วนะฮะฝ่ายบัญชีแทบจะด่าพ่อใดๆนะฮะว่า ฝ่ายบริหารเอางบไปทำอะไรของได้
เออ